สวัสดีครับมาดูความตลกของ AI กันนะครับ นี่คือนักเตะที่ชื่อว่าแจ็คเยสนะครับผม แจ็คยาส ประมาณนั้นนะฮะ เป็นนักเตะจากเปสตันนอตเอ็นนะครับผม คือสภาพ จิตใจตอนนี้ ต้องการ ย้ายไปทีมที่ใหญ่กว่านี้นะฮะแล้ว ก็มีปฏิกิริยา ในการที่ทีมผมเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ย กด shortlist ไว้นะครับ นี่นะฮะแต่นะฮะ ข่าวตามข่าวเนี่ยนะ ต่อสัญญาใหม่เพิ่มอีก3ปีนะครับผม แต่ต้องการย้ายไปทีมใหญ่นะฮะ แต่จะต่อสัญญาเพื่ออะไรนะครับนี่นะฮะมี clause ด้วยนะครับผม minimum ย้ายออกจากทีมได้ในราคา 13.75 ล้านปอนด์นะฮะ จะต่อสัญญาเพื่อ นี่นะฮะ ก็ อีกแค่ปีเดียวก็หมดสัญญานะฮะย้ายฟรีก็จบนะฮะ แม่ รู้สึกตลกกับ ระบบการประมวลผลของ AI นะฮะ แทนที่จะทำให้ นักเตะเนี่ย ปฏิเสธการต่อสัญญาแล้วก็รอหมดสัญญาย้ายฟรี นักเตะต่อสัญญาเพิ่ม โอ้โห นี่นะครับคือความสเปะสปะของการประมวลผลของนั้นระบบ AI ของ CM01-02 ครับ ตัวนี้เป็นตัว Data April 2021 นะครับผม เป็นตัวทดลองงานของ Brian Bobby ของเซฟผมนะครับ ยังไงก็ ดูไว้ เป็นเรื่องตลกๆแล้วกันนะครับ ก็รอบหน้าจะมีอะไร แปลกๆ สนุกตลก เพี้ยนๆ หรือว่ามีทริคเทคนิคในการเล่นเกม มาฝากมาแนะนำมาแชร์ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ